มาเราจะส่งฮอนคูไปสักหนึ่งก้อนออกไปอย่าโอ้โอ้โห อ้าวโอ้ เอาเลยแค่ผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม SolarSmash เกมจำลองการเป็นพระเจ้า และผมคือพระเจ้าแห่งใจเกเรที่จะมาครองโลกนี้ โอเค เราไปเริ่มเกมกันเลยครับว่าเกมมันจะสนุกมากแค่ไหน บนโลกอันแสนสงบสุขใบนี้และมีผู้คนมากมายอาศัยอยู่ มักจะมีชายคนหนึ่งที่อยากจะเอ่อมีความคิดที่อยากจะทำลายล้างโลกนะมาเราจะส่งฮอนคูไปสักหนึ่งก้อน
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
ส่งฮอนคูไปอ่ะ โอ้ฮอนคูเม็ดนี้ซ่าไปถึงซวงในซูเปอร์ฮอนคูออกไป อย่า ซุปเปอร์ฮอนคูบิจูจูบจุบไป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 ผมต้องเอาให้มันทะลุเลยฮะทะลุยังยังไม่ทะลุเลยนี่นะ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  ยังไม่ทะลุเลยฮะผมจะเอาให้มันทะลุให้ได้เพราะผมคือพระเจ้าผมสามารถทำอะไรก็ได้เออเอออย่าอย่าอย่าไปเลยก็ไปเลยนี่เรียงแถวกันไปสวยนี่ไงนี่ไงโอ้ โอ้เรียงลายไปเลยวิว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 ฮอนคูนี่มันดีจริงๆฮ่าฮ่าโอเคก็แค่นี้แหละประมาณนี้อยู่ข้างในแล้วก็เฮ้ยอย่าว่าอย่าว่ามันซ่อมแซมนะเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยเฮ้ยฟื้นฟูเอาจริงเรลี่เออว่ะอุ้ยซ่อมโลกว่ะโอ้อัจฉริยะจังเลยอะโอเคครับทุกคนเคยได้ยินทฤษฎีดวงจันทร์มันเข้ามาใกล้โลกปีหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งเซนติเมตรไหมแต่ผมจะทำให้มันเกิดเร็วขึ้นนะที่นี่ประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ส่งดวงจันทร์ไป ดวงจันทร์มาเลยเว้ย โอ้ โอ้โห โอ้ my god เอาเฮ้ยดวงจันทร์ลูกที่สองมันยังยังไม่ได้กดเลยเอาเอาไปไปแถมแถมแถมโอ้ส่งดวงจันทร์ไปประมาณสิบลูกโอ้ส่งได้ทีละลูกแมว โอ้ โอ้เรียบร้อยครับดวงจันทร์ดวงจันทร์ผ่าทะลุศูนย์กลาง ตุ้มดวงจันทร์เหลือก้อนแค่นี้ ว้าวโอ้เรียบร้อยครับผมเอาล่ะดวงจันทร์มันรู้สึกว่ามันรู้สึกไม่ไม่สะใจพอเดี๋ยวเราจะเอาหลุมดำลงไปใส่โลกเลยไปหลุมดำที่ประเทศไทยป้าย โอ้หลุมดำ ดูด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 โอ้โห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 ดูดไปเยอะมากแกไปก้อนเลยอะหลบอยู่ใต้ดินก็ไม่รอดนะฮะอย่างนี้อ่ะหลุมดำเยอะๆเลยอะ โอ้โห ดูดดูดหมดเลยอะ อือหือ โอ้โหกลายเป็นกลายเป็นแบบนี้เลยเหรอโอ้โหเอาเอาไปเป็นถ้วยใส่ซีเรียลตอนเช้าได้เลยนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะผมได้ทดลองอะไรเป็นหลายอย่างแล้วแต่ผมอยากจะรู้ว่าถ้ามันมีฟ้าผ่าที่รุนแรงมากในประวัติศาสตร์มันจะสามารถทำลายโลกเราได้ไหมนี่ไปที่ญี่ปุ่นเลยเนตรพันปักษาไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนตรพันปักษาอะไรเนี่ย ไม่มีหรอกเนตรพันปักษามีแต่พันปักษาอย่างเดียวโอ้โห โอ้ไปอยู่ข้างในได้ด้วยเหรอ โลกกลวงเนี่ยทฤษฎีโลกกลวงได้ละโอ้ว้าว เอาล่ะเราจะไม่พูดถึงเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะแต่เราจะส่งบั้งไฟพญานาคไปให้เขาไปส่งบั้งไฟไป บุ้ม ลงกลางสภาอยากจะให้มันลงกลางสภาน่ะนะโอเคไหนดูสิ <laughs> super missile โอ้ โอ้เรียบร้อยครับผมประเทศญี่ปุ่นกลายเป็นรูโจเลยถ้าเราทำให้มันเป็นแบบว่า <laughs> super missile ล่ะโอ้โห ดูดิเซ่ โอ้ลิตุชแบนเย่ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เกมระบาย simulator ไอ้นี่มันลูกอะไรอ่ะดูสิ อุ๊ โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังมันยังเรืองแสงอยู่ทุกคนมันจะทำอะไรหรือเปล่าอะ What มันคืออะไรอะส่งไปหลายๆลูกเลยมันคืออะไรอะไอ้ก้อนเนี่ยมันคืออะไรวะ มันคืออะไรอะเอาช่างมันเถอะเราจะส่งจรวดล้านปีไปที่นี่เลยไหนดูสิ โลกเราจะสามารถรับแรงระเบิดเอ้ยทำไมมันน่ารักจังวะโอ้ว้าวเป็นเหมือนระเบิดเอ่ออันนี้เลยนะมันเหมือนกับเอาเอาใครส่งมึงไปอ่ะอ้าวเอาส่งไปลูกนึงเฉยเอางงเลยกูส่งไปตอนไหนวะมันมาแบบนี้กระจายแล้วก็ดูดซูปต้ม เฮ้ยเฮ้ยแรงเลยเอาหายหมดโลกเลย <laughs> นี่เลเซอร์เหรอ อุ๊ โอ้ของดีนี่หว่าเนี่ย นี่ไงนี่ไงเอเลี่ยนบุกโลกโว้ยเอเลี่ยนบุกโลกโว้ยประเทศไทยไหน ประเทศไทยไหนนี่ใช่ไหมส่งไปกลางสภาโย รู้แล้วว่าจะสร้างศิลปะอะไร <laughs> เจ้าโลกจะครองโลกนี้เว้ยเอาล่ะเราจะมาผ่าซีกโลกกันนะครับไป เราจะผ่าซีกโลกตรงนี้เลยทุกคน <laughs> ไม่มีใครหยุดเราได้เพราะเราคือพระเจ้าไงล่ะผ่าออกครึ่งหนึ่ง <laughs> น่าเสียชั่วร้ายของฉันนะนะ <laughs> เรียบร้อยครับโลกผ่าครึ่งความฝันของผมจริงๆแล้ววู้ <laughs> โอเคนี่มันอะไรเนี่ยอ๋อ frozen น้ำแข็ง โลกร้อนเกินไปแล้ว Let it go Let it go No Let it go Let it go อย่าร้องเถอะฟังอย่าร้องอย่าร้องติดลิขสิทธิ์แน่นอนโอเคเราจะสมมุติว่าเอเลี่ยนบุกมันจะเป็นยังไงไปบุกประเทศไทยดิเอเลี่ยนบุกแล้วขอให้ทุกคนสวดมนต์ไล่เอเลี่ยนโอ้ โห บุกไปเยอะๆเลย <laughs> ไปใครชื่อตู่เสร็จกูละไป ตามล่าคนชื่อตู่ เออเอามันนี่นี่ไม่เหลือสักไอ้เล็กจิ๋วหลิวนี่คืออะไรอ่ะโอ้มาแล้วเฮ้ยเล็กจิ๋วหลิวน่ารักแล้วทำไมมันชาร์จพลังเหมือนว่ามันจะยิ่งใหญ่ยังวะ อ่าฮะ อ๋อน่าจะเป็นเจาะแกนกลางโลกเข้าไปนะทุกคนนะเอาอะไรนี่เอา โลกกูกลายขาวดำ what what เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง missile ไปส่ง missile ไป อ้าวโอ้ โลกกูกลายเป็นขี้เลยนี่เราจะส่ง barrier ไปนะครับ barrier คืออะไรอะแล้ว barrier มันมันทำเพื่ออะไรอะป้องกันได้พวกนี้เหรอไหนดูซิป้องกันได้ไหมอะเฮ้ยได้ว่ะส่งไว้เรื่อยๆไปไป ส่งไว้สักร้อยอันดูซิว่ามันจะทนได้ไหมเฮ้ยทนได้งั้นก็ส่ง barrier ไปเยอะเลยแล้วเรามาดูกันว่าไอ้เล็กจิ๋วหลิวนั่นมันจะทำลายโลกเราได้เปล่าเออนี่ไงนี่นี่มันทำการชาร์จพลังแล้วเออได้ไหมเฮ้ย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 อย่านะอ๋อได้เฉยอ๋อโล่ barrier ป้องกันนี่ส่งนี้ไปดิยังไม่เคยส่งไปเลย โอ้โหมันเจาะเข้าไปเลยอะดูดิดูเอเรียนกูไม่ได้หรอกนี่เอเรียนไป โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยส่ง missile ไปด้วย missile ไซโอ้โห โอ้เดี๋ยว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 โอ้โห barrier หายเรียบร้อยมนุษยชาติโอ้โดนเจาะโดนเจาะเออ อะไรแค่ผมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า